AI ครับกำลังเป็นเครื่องมือที่ใครก็สามารถใช้ได้ใช่ไหมครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู สาม ChatGPT Prompt ที่จะทำให้เราสามารถเทรด Forex ได้ง่ายขึ้น
และพิเศษสำหรับผู้ติดตาม Sharing Trade School ครับ วันนี้ใครที่เปิดบัญชี ไอ ซี Market ผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้จะได้รับสิทธิ์โปรโมชั่นส่วนลดบัญชี Raw Spread นะครับ ค่าคอมมิชชั่นลดสูงสุด เจ็ด เหรียญ เหลือเพียงแค่ ห้าจุดห้า เหรียญต่อล็อต ส่วนบัญชี Standard เริ่มต้นจาก ศูนย์จุดแปด pip ลดพิเศษเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดห้า pip ส่วนลดนี้เฉพาะลูกค้าที่เปิดบัญชีผ่าน Sharing Trade School เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคนพบผมฟิลเองนะครับจากช่อง Sharing Trade School ครับและในวันนี้นะครับผมมีตัวช่วยเด็ดๆที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยเทรด Forex ได้สบายขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันด้วยครับ ซึ่งนั่นก็คือสาม prompt เจ๋งๆที่จะช่วยให้เราเทรด Forex ง่ายขึ้นนั่นเอง โอเคครับ ฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับเราต้องมาเข้าใจกันก่อนว่า prompt คืออะไร prompt นะครับคือข้อความที่เราใช้สั่ง AI ให้ทำงานบางอย่างให้กับเราครับหรือว่าให้ข้อมูลบางอย่างกับ AI เพื่อให้ AI นะครับสามารถสร้างผลลัพธ์ที่เราต้องการได้ โดยโครงสร้างพื้นฐานของ prompt นะครับจะประกอบไปด้วย หนึ่ง persona สอง action สาม context สี่ detail ห้า format แต่ละอันคืออะไรเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับมันก่อนครับ ก่อนที่เราจะไปดู prompt ที่จะช่วยให้เราสามารถใช้เทรด Forex ได้นั่นเอง persona ครับคือการกำหนดบุคลิกภาพให้เขากำหนดว่าเขาเป็นใครเขาทำอะไรได้บ้าง ตรงนี้นะครับจะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถ in role กับตัวเอง สามารถรู้ได้ว่าตัวเองเนี่ยครับต้องคิดแบบใคร ตัวที่สองครับผมคือ action ครับ action คือการกระทำเราต้องการให้เขาทำอะไรบ้างในการทำคำสั่งครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการ summarize การเขียน การเขียนโปรแกรม การอ่าน การวิเคราะห์ เราสามารถระบุใน action ได้หมดเลยครับ ต่อไปครับผมคือ context context ในที่นี้คือการระบุว่า action ของเขาจะต้องเป็น action ที่เขาทำใส่อะไรนั่นเอง โดยสำคัญสำคัญเลยครับคือ context พวกนี้เนี่ยคือส่วนขยายของ action ครับ ต่อมาครับคือ detail เขาต้องทำ action ใน context แบบไหน โดยมี detail ยิบย่อยต้องเป็นอะไรบ้าง detail ยิบย่อยเหมือนเป็น step ครับผมว่าเขาจะต้องทำ action เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก่อนหลังทำละเอียดแค่ไหนทำแบบไหนบ้าง และสุดท้ายเลยครับก็คือ format ครับ format คือรูปแบบของคำตอบครับ ว่าเขาจะต้อง output ข้อความออกมาคำตอบออกมาในรูปแบบแบบไหนกันบ้างยกตัวอย่างเช่นครับผมหนึ่งเลยครับ นี่คือ prompt ตัวอย่างที่ผมยกมาในวันนี้ ตัวแรกเลยก็คือ act as a financial analysis summarize the key finding of this earning report in a bullet list ตรงนี้ครับถ้าจะสังเกตเห็นว่าผมได้แบ่ง section ให้เขาไปทั้งหมด ห้า section นะครับ section แรกเนี่ยคือ persona ครับ คือการระบุว่าเขาเป็นคนแบบไหนเขาคืออะไร section ที่ สอง ครับผมก็คือ action หรือก็คือ summary นั่นเอง ตัวที่ สาม ครับคือ summary the key finding คือเกณฑ์หลักข้อมูลหลักที่ได้ และได้จากอะไรล่ะ ได้จากอะไรก็คือ detail อันที่ สาม ครับ of this earning report สุดท้ายเลยก็คือให้ summary ข้อความทั้งหมดในรูปแบบไหน รูปแบบที่ว่าก็คือ in the bullet point หรือ bullet list นั่นเองครับ อ่านี่ครับก็คือตัวอย่างครับผมว่าเราจะต้อง prompt ยังไงให้เขารู้เรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากที่เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราต้อง prompt ยังไงให้เขารู้เรื่อง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมกันดีกว่าครับว่า สาม อันที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างการ prompt ในวันนี้ที่จะช่วยให้เราเทรด Forex ได้ง่ายขึ้น มีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่ prompt แรกเลยครับ ก็คือ prompt เกี่ยวกับการวิเคราะห์ข้อมูลข่าว แล้วก็กราฟนั่นเองครับจากอินเทอร์เน็ตอ่าสำคัญเลยคือมันสามารถวิเคราะห์จากอินเทอร์เน็ตให้เราได้ ซึ่ง prompt ที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ เป็น prompt ที่เราจะให้เขา act as a financial forex analysis นั่นเอง ก็อันดับแรกเลยนะครับ ผมมาที่ ChatGPT โอ สาม นะครับ ChatGPT โอ สาม ตัวนี้ก็คือตัวล่าสุดของ ChatGPT นะครับ เราก็มาใส่ก็อย่าลืมนะครับผมต้องกด search in web ด้วยนะครับ แล้วก็มาเลือกเขียน prompt กันเลยครับ prompt แรกของเราครับ เราต้องการให้เขา act as a forex news analysis นะครับตัวต่อมาครับผม พอเรารู้แล้วว่า persona เขาคืออะไรมาดู detail กันบ้างครับผม มาดู detail กันบ้าง ในส่วน detail นะครับ เราจะให้เขา analyze the current price action of currency pair on a time frame chart นะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ยผมใส่เป็น bucket ไว้นะครับ เพราะว่าเราจะสามารถ edit ได้เนาะว่าเราจะ edit เป็นอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นในตอนนี้ผมจะ edit ให้เขาใช้เป็น U S D J P Y นะครับ on the time frame time frame ตรงนี้ผมให้ใช้เป็น หนึ่ง ชั่วโมง chart นะครับ หนึ่ง H R chart แต่แล้วต่อมาเราจะให้เขาทำอะไรต่อครับ ก็ให้เขาเนาะหาข้อมูลเกี่ยวกับค่าเงินตรงนี้เนี่ยบนสำนักข่าวไหนบ้างเนาะ Concurrently search the web for breaking news related to currency pair ก็คือ currency pair ตัวนี้อ่าก็คือ U S D J P Y นะครับ เราก็ใส่ไป Focusing on source like source like ตรงนี้เนี่ยคือรูปแบบของเว็บไซต์ข่าวนะครับ ที่เราอยากให้เขาหาเนาะหลักๆเลยเนี่ยเราจะให้เขาหาข่าวอะไรก็ได้นะครับ ก็ on any source นะครับ ก็ถ้าเรามีสำนักข่าวหรือว่าเรามีเว็บไซต์ข่าว หรือเรามีหน้าชาร์ตข่าวที่เราอยากจะเอามาใส่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในส่วนของ ไอ ซี Market เนี่ย ในส่วนของ ไอ ซี Market นะครับเขาก็จะมีข่าวของเขาเนาะที่เราสามารถเอามาใช้ได้นะครับ เราก็สามารถแก้ไข prompt ของเรานะครับ ให้ focus on สอง จุดก็ได้ครับ ก็คือตัวของ ไอ ซี Market and Trading View News นะครับอ่าสองอันนี้เนาะพอเราให้ context เขาแล้วใช่ไหมครับ เราต้องให้ detail เขาด้วย detail ของเขานะครับ เราจะให้เขาเนี่ย synthesis นะครับ ตัวของ technical analysis ที่เกี่ยวข้องกับข่าวพวกนี้ โดยให้เขานะครับ identifying potential uh, price movement แล้วก็ provide a summary that's most likely short term direction along with a key support and resistance level นะครับ อันนี้เราก็ให้เขาระบุว่าให้เขาวิเคราะห์ข้อมูลออกมาเป็น resistance support and resistance เนาะ แล้วก็ key support level นะครับ เราอาจจะ add เขาหน่อยว่าในส่วนของ format นะครับ ให้เขา return the output in bullet point where user will know ก็คือที่ไหนก็ได้นะครับที่ user will know entry price entry condition ที พี and เอส แอล อันนี้ก็คือเราให้เขาระบุเลยครับว่าให้เขาให้ข้อมูลกลับมาในรูปแบบของ bullet point ที่มีการ ที พี เอส แอล ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยครับ เขาก็จะไปหาข้อมูลให้เราสักแป๊บหนึ่งเนาะ สำหรับตัวของ return เนี่ยเขาก็ให้เรา return เรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันดีกว่าว่า return ที่เขาให้มาจาก prompt ตัวนี้นะครับ เขาให้อะไรเรามาบ้างเนาะ เริ่มจากตัวแรกก่อนเลยครับผม เขาสรุปมาให้ก่อนครับว่าเทรนด์ในช่วงชาร์ตหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ จะสังเกตว่าเขาได้ระบุให้เราใน สาม หัวข้อหลักครับ ก็คือ trend Key Level แล้วก็ Momentum ทั้งหมดนี้เนาะคือตัวที่เรา prompt ให้เขานะครับ เขาพบว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาเนี่ยขยับมา rebound ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยราคามันอยู่ใน swing high อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสอง แล้วก็จะมี resistance เนี่ยอย่างชัดเจนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปด เนาะ แล้วก็ resistance อีกอันหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสองสอง นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดแปด นั่นเอง ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็น key level นะครับที่ตัวของเว็บไซต์ต่างๆ ระบุไว้ แล้วก็ตัว ChatGPT ของเรานะครับ เขาได้ไปหาข้อมูลมาให้เราเนาะ หลังจากนั้นครับผมลงมาด้านล่างครับ เขามาดูเรื่องของ fundamental แล้วก็ new นะครับว่าข่าวต่างๆเนี่ยอาจจะส่งผลต่อราคากราฟยังไงบ้าง ก็ระบุมาอย่างชัดเจนเลยครับว่าตัวเฟดนะครับอาจจะส่งผลต่อราคาของตัวคู่เงินนี้ยังไงบ้างเนาะ มีเรื่องของ yield rate ด้วยนะครับ แล้วก็ upcoming data ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของราคา สุดท้ายเลยครับก็คือ trade plan ในช่วงของ intraday นะครับ trade plan ตัวนี้นะครับก็เป็น trade plan ระยะสั้นตั้งแต่ สี่ ชั่วโมงถึง แปด ชั่วโมงนะครับเขาก็ระบุมาว่าเราควรจะ long แล้วก็เราควรจะ sell ในราคาไหนบ้าง ถ้า condition มันเกิดขึ้นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ควรที่จะ take profit รวมถึง stop loss ตรงไหนบ้าง แล้วก็จะมี risk reward ratio ให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดหน้าชาร์ตขึ้นมา แล้วก็กางแผนเทรดแบบเขาดูนะครับว่าแผนเทรดที่เขาออกแบบมาให้ผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ สำหรับแผนเทรดแรกนะครับ เขาบอกว่าถ้าราคามากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปดสอง นะครับ ให้เราเข้า long เลย ผมก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปดสอง นะ ก็คือตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวนะผม double click กัน ให้เราเข้า long เนาะ แล้วก็ให้เรา take profit ครั้งแรกนะครับ ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุด แปดสิบสอง แปดจุดแปดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ ก็คือแท่งนี้นะครับ ให้ take profit แล้วก็อีกอันนึงครับก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็คือให้ตรงนี้เนาะโอเค อันนี้ผมอยู่ใน time frame day นะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็น time frame ชั่วโมงให้ก่อนอ่าหน้าชาร์ตตรงนี้เขาก็จะให้มาเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือจุด stop loss ของข้อแรกนะครับ stop loss ข้อแรกเขาบอกให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับก็วางไปเลย หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ก็วางเป็น stop loss นะครับแบบเราก็จะได้หน้าเทรดแบบนี้นะครับ ก็ condition ของเขานะครับ ถ้าราคา break through ตรงนี้ให้กด long ได้เลย ซึ่ง break through ไปแล้วนะครับ เราก็ควรจะ follow long โอเค นี่คือแผนแรกที่เขาให้เรามาเนาะ แผนที่ สอง ครับผม ให้เรา sell ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดแปดศูนย์ นะครับ ถ้าราคาเนี่ยมันเกิดการ reject หรือว่ามี upper shadow ที่น้อยกว่า สิบ pip นะครับ แล้วก็เกิด อาร์ เอส ไอ divergence ก็คือในราคาตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จุด หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ก็คือราคาตรงนี้เนาะที่เดิมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดราคา rejection แล้วก็ตัวของ อาร์ เอส ไอ divergence นะครับ ให้ sell แทน ทีนี้ให้ sell ไปไหนล่ะ ตัว take profit ของเขานะครับ บอกว่าให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดเก้าห้า นะครับ หรือก็คือตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดเก้าห้า ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นจุด take profit ของฝั่ง short นะครับ ถ้าแผน short มันลงมาถึงตรงนี้เนาะ แล้วก็ให้ stop loss ที่ตัวของ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสองสอง นะครับ หรือก็คือเส้นนี้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสองสอง ก็คือเส้นนี้นะครับ ซึ่งในกรณีตรงนี้นะครับ หน้าเทรดที่เป็นไปได้ที่สุดนะครับ ก็คือแผน long ที่เขาให้มานั่นเอง นี่ครับผมก็คือ prompt แรกของเราครับ โอเคครับทุกคนสำหรับ prompt ที่ สอง ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู prompt ที่ให้เขาวิเคราะห์หน้าเทรดให้เราเลยนะครับ จากตัวชาร์ตนั่นเองเนาะการจะทำอย่างนี้ได้นะครับ เราต้องมีการอัปโหลดรูปภาพให้เขาก่อนอ่าสำหรับตัวรูปภาพนะครับเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่าครับสำหรับ prompt อันนี้เนี่ยเราต้องมีการเตรียมตัวในหน้าชาร์ตกันก่อนเนาะในหน้าชาร์ตนะครับ เราจะเปิดหน้าชาร์ตอะไรขึ้นมาก็ได้ แล้วก็สำคัญเลยครับก็คือข้อมูลที่เราจะให้ จี พี ที เนี่ยก็คือจะเป็นข้อมูลที่เราต้องแคปรูปภาพให้เขา ฉะนั้นสำคัญเลยคือเราอยากจะให้เขาเห็นข้อมูลอะไรบ้าง เราก็จะสามารถเพิ่ม indicator พวกนั้นให้เขาได้นะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนาะผมให้เป็นหน้าชาร์ตเปล่าๆ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่มตัวของ volume อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ Bollinger Band ให้เขาด้วยนะครับ เขาจะได้เห็นภาพอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะ โอเคครับเนี่ยครับตอนนี้ผมได้เพิ่มข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ indicator ทั้งหมดที่ผมอยากได้เนี่ยเข้าไปในหน้าชาร์ตแล้วนะครับฉะนั้นต่อไปครับผมผมก็ต้องทำการแคปหน้าจอตรงนี้ครับ อ่าพอผมแคปหน้าจอแล้วเนาะผมก็จะได้รูปภาพหน้าชาร์ตตรงนี้พร้อมราคามา อย่าลืมนะครับ มั่นใจเนาะว่าเราต้องแคปหน้าจอหน้าจอกับเวลาให้ติดด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี สอง อันนี้เขาจะวิเคราะห์หน้ากราฟไม่ได้เนาะโอเคครับสำหรับต่อไปเนาะเดี๋ยวเรามาดู prompt กันครับว่า prompt เนี่ยเราจะให้เขาทำอะไรบ้าง เริ่มจากอันแรกก่อนเลยครับผมไปที่ ChatGPT สาม ของเรา มาเริ่มดูตัวแรกก่อนเลยครับ ก็คือตัวของ Persona ครับ ในส่วนของ Persona นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะ prompt เป็นภาษาไทยให้เขานะครับ เพื่อเป็นการทดสอบว่าเราสามารถ prompt ให้เขาเนี่ยเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษได้หรือเปล่าเนาะ โดย Persona นะครับ เราจะให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Quantitative Finance ที่มีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในการวิเคราะห์กราฟเทคนิค แล้วก็เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการเขียนโค้ด PyScript เป็นอย่างมากเนาะ หลังจากนั้นครับผม Action ครับ เราจะให้เขาช่วยวิเคราะห์ พิจารณา แล้วก็ให้ความเห็น ประเมิน แล้วก็แนะนำจุดเข้าจุดออกเทรดที่มีความแม่นยำสูง จากรูปกราฟที่เราแนบให้นี้เนาะ แล้วเราก็ Copy หน้ากราฟของเราครับ เอามาใส่ในหน้า prompt ได้เลย จากนั้นครับในส่วนของ context ครับ เราจะให้เขาวิเคราะห์กราฟที่มีสินทรัพย์ชื่ออะไร ในกรณีของผมนะครับ ชื่อสินทรัพย์ของเราก็คือ ตัวของ ยู เอส ดี เจ พี วาย ยู เอส ดี เจ พี วาย บน time frame ของเราก็คือ time frame หนึ่ง ชั่วโมงครับ เพื่อหา setup trade ที่มีความเป็นไปได้สูงที่สุดเนาะ ส่วนต่อมาก็ผมก็คือส่วนของ detail ครับ detail เนี่ยเราจะระบุให้เขาอย่างชัดเจนไปว่าอะไรบ้าง จากกราฟที่ให้มานะครับโปรดระบุแนวรับแนวต้าน ประเมินแนวโน้มปัจจุบันของตลาดเนาะขึ้นลงหรือ sideway แล้วก็วิเคราะห์รูปแบบกราฟที่ปรากฏอยู่ เช่น Head and Shoulder Triangle Flag ถ้ามี โปรดพิจารณาจุดเข้าจุดออกโดยอ้างอิงจากปัจจัยทั้งหลายประกอบกัน เช่น การเปลี่ยนใจของการตัดกันของเส้น moving average สัญญาณ divergence จาก อาร์ เอส ไอ หรือ Fibonacci retracement ที่สำคัญ ถ้ามีหรือถ้าเราตีไว้นะครับ พร้อมทั้งประเมิน risk reward ratio ในโอกาสการเทรดตัวนี้ให้เราด้วย นี่คือในส่วนของ detail นะครับ ต่อมาครับในส่วนของ bullet ที่เป็นอ่า format output นะครับ เราก็จะต้องมาระบุ output ให้เขาด้วยนะครับว่าเราอยากให้เขา output ออกมาเป็นในรูปแบบ format ไหนเนาะ ในกรณีนี้นะครับ เราอยากให้เขาอ่า return ข้อมูลกลับมาเป็น bullet point นะครับ อ่าสามหลักนะครับผมผมต้องการ ที พี เอส แอล stop loss แล้วก็เงื่อนไขของการเข้า order นะครับ ก็ enter ไปเลยครับ เดี๋ยวรอให้เขาวิเคราะห์ให้เราหน่อยครับ โอเคครับ ในตอนนี้นะครับเขาจะให้ข้อมูล return กลับมา จะสังเกตเห็นว่า format ครับผมคล้ายๆกับตอนที่เราให้เขาวิเคราะห์ข่าวเลยเนาะ เพียงแต่ว่าในตัวนี้ครับผมเขาจะใช้จากหน้าชาร์ตเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยมีเรื่องของข่าว แต่จะมีเรื่องของตัวราคาเข้ามาอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ เริ่มจากตัวแรกกันเลยครับผมก็คือ Key Price Map ครับ ตัวนี้เนี่ยเขาได้ลาก map ออกมาให้เรานะครับว่าโครงสร้างราคาในกราฟที่เราส่งไปให้นะครับมี resistance ตรงไหนบ้างเนาะไล่ตั้งแต่ resistance สาม อัน แล้วก็ตัวของ support สาม อันนะครับ ลงมาด้านล่างครับผมก็คือ market state นะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยเทรนด์ของเราคืออะไร โมเมนตัมเป็นยังไงบ้าง จากอะไรล่ะ สังเกตจากอะไร สังเกตจากข้อมูลที่เราให้เขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ volatility เรื่องของตัวของ Bollinger Band นะครับ ว่าความกว้างของมัน ความแคบของมันเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากนั้นเนาะลงมาด้านล่างเลยครับ ก็คือเรื่องของตัว high probability setup นะครับ เราจะเข้าเทรดก็ต่อเมื่อมัน entry condition ถูกต้องนะครับ ก็คือเขาให้มา สาม เงื่อนไขเนาะ ตัวแรกก็คือ breakout long ตัวที่สองคือ pullback long แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ counter short นะครับ มีเงื่อนไขที่ชัดเจน มี entry price ที่ชัดเจน มี stop loss take profit แล้วก็ risk reward ratio ให้เรานะครับ หลังจากนั้นลงมาเลยครับผมก็คือตัวของ checklist ครับว่า checklist ตรงนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าถ้าเราจะเข้าออเดอร์เราต้องเข้าออเดอร์ในกรณีไหนบ้างครับ ก็คือเป็น trade setup ง่ายๆที่เขาให้เรามานั่นแหละเนาะ แล้วก็สุดท้ายเลยครับผมก็คือตัวของ risk note นะครับว่า position size ของเราเนี่ยไม่ควรเกินเท่าไหร่บ้าง เราควรมี bias ในช่วงกี่ time frame บ้าง และสุดท้ายครับผมว่า spread เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะถ้าเราเทรดในช่วงเวลานี้ แล้วก็ในสินทรัพย์นี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ return ที่เขาจะให้กลับมาจาก prompt ที่เราให้เขาวิเคราะห์หน้ากราฟนั่นเองเนาะ ต่อไปครับผมสุดท้ายเลย ในกรณีที่เราไม่ต้องการให้เขาวิเคราะห์หน้ากราฟนะครับ แต่เราต้องการให้เขาช่วยเขียนระบบเทรดให้เราหน่อย เราจะต้องทำยังไงได้บ้างล่ะ ผมก็จะมี prompt ครับให้เราช่วยเขียนระบบเทรด ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยมีคลิปในการใช้ prompt ช่วยเขียนระบบเทรดไปแล้วเนาะ แต่วันนี้ผมจะมาระบุเงื่อนไขชัดเจน แล้วก็เป็น pattern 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 ให้อีกรอบหนึ่งนะครับว่าเราสามารถทำยังไงได้บ้างเนาะ เริ่มจากตอนแรกกันเลยครับผม ถ้าเราต้องการให้เขาเขียนระบบเทรดนะครับ เราต้องให้ persona เขาเป็น persona ที่สามารถเขียนระบบเทรดได้ก่อน เริ่มต้นจากการระบุกันเลยครับว่าคุณเนี่ยเป็น quantitative finance expert ที่มี deep understanding เกี่ยวกับการเขียน Pine Script code นะครับ จริงๆ แล้ว Pine Script code คืออะไร Pine Script code ก็คือโค้ดที่เราใช้เขียนใน TradingView นั่นเอง ต่อมาครับ เราต้องให้เขาเนี่ยช่วยคิดไอเดียหน่อยครับ Please help คิดไอเดีย analyze evaluate แล้วก็เขียน Pine Script สำหรับ trading system หน่อยนะนี่คือ action ต่อมาครับในส่วน context เนาะ context เนี่ยเราต้องการอะไร This is the development of mean reversal trading strategy for highly volatile currency pair นะครับ อันนี้ผมระบุเลยนะว่าผมต้องการ strategy ที่เป็น strategy แบบ mean reversal นะครับสำหรับ currency ที่มีความผันผวนสูง strategy ตัวนี้นะครับ ผมจะต้องระบุชัดเจนว่าผมต้องการอะไรบ้าง ก็ระบุไปเลยครับ ในกรณีที่เราอยากจะระบุของเรานะครับ เราก็มาเปลี่ยน section ตรงนี้ได้เลยเนาะ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยผมไม่ได้ผมระบุไปแล้วนะครับ ก็คือ this trading session เนี่ย should identify entry and exit points using Bollinger Band and อาร์ เอส ไอ as a primary indicator ระบุเลยครับว่าผมจะใช้ Bollinger Band แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับเป็น primary indicator เนาะ แล้วก็มันควรจะต้อง include ตัวของ risk management such as ตัวของ stop loss take profit level แล้วก็ intraday trading time frame target นะครับ ระบุไว้เลยครับว่ามันต้องมี management ในส่วนของ stop loss take profit แล้วก็การเทรดระหว่างวันด้วย สุดท้ายเลยครับ ให้ format กับเขานะครับ ซึ่ง format ตัวนี้เนี่ยเป็น format ของ Pine Script เนาะ When writing a Pine Script code ให้ใช้ camel case นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็คือสามารถก๊อปไปใช้ได้เลยในส่วนของ format ด้านล่างนะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกเป็น requirement ที่ Pine Script suggest มานะครับ ว่าเราควรจะเขียนโค้ดแบบไหน เมื่อผมมีข้อมูลตรงนี้ครบแล้วใช่ไหมครับ ผมก็ให้เขา เขียนโค้ดให้ผมเลยครับ ตอนนี้ผมเขียน prompt ให้เขาเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเริ่มคิดโค้ดให้เราเนาะ ก็ลงมาด้านล่างก่อนเลยครับผม เขาเริ่มคิด core concept ก่อนครับ แล้วก็ดีไซน์ว่า core ของเขาคืออะไร entry rule คืออะไร exit rule คืออะไร position sizing ใช้แบบไหน แล้วก็ intraday filter เขาจะ filter อะไรบ้างในแต่ละวันนะครับ เขามี cooldown ให้ด้วยเนาะ แล้วก็ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ เขาก็จะมีเงื่อนไขตารางเขียนให้เราแบบนี้นะครับ ลงมาด้านล่างเขาก็จะให้อ่าค่อยๆเขียนโค้ดในแต่ละส่วนกันครับ ตั้งแต่ส่วนของตัว key constant แล้วก็ input เนาะ แล้วก็มาเป็นในส่วนของตัว Pine script ครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างครับผมก็คือ naming ก็คือการตั้งชื่อนะครับว่าเขาตั้งชื่อแบบไหน สุดท้ายเลยครับก็คือในส่วนของตัว evaluation แล้วก็ step ต่อๆไป ที่เราสามารถเอาตัวโค้ดนี้เนี่ยมาตัดแต่งต่อได้นะครับ ก็จะระบุไว้แบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมลอง copy Pine script ของเขาครับมาใช้ก่อนเลยดีกว่า อ่าโอเค เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ให้เขาคิดระบบเทรดให้ผมเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ออกเป็นหน้าเทรดที่มีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนี้เราก็สามารถเอาตัวของพารามิเตอร์เนี่ยไปปรับใช้ต่อได้เนาะ ซึ่งเขาให้เงื่อนไขมาค่อนข้างชัดเจน มี section ที่ชัดเจนนะครับ มีการ take profit มีการ setting อะไรที่ชัดเจนมากเลย แล้วเราก็สามารถให้โค้ดตรงนี้เนี่ยกับ ChatGPT ในการแก้ไขเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ก็หลักๆเลยวันนี้ผมมีมาให้ทุกคนทั้งหมด สาม prompt ซึ่งเป็น prompt ที่จุใจ แล้วก็เอาไปใช้ต่อยอดได้อย่างแน่นอนนั่นเอง สิ่งสำคัญเลยนะครับ ต้องจำไว้เลยว่า AI เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็จริงๆ แล้วมันก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเนาะ ทุกๆวันนี้ก็จะมี AI ที่เก่งขึ้นออกมาเรื่อยๆ ดังนั้นเราควรจะตรวจสอบสัญญาณและก็ผลลัพธ์ของ AI อย่างสม่ำเสมอด้วย คิดซะว่าเป็นผู้ช่วยของเรานะครับ มันไม่ใช่อัตโนมัติ แล้วเราก็ต้องใช้ความรู้ ใช้ความเข้าใจ ใช้วิจารณญาณของตัวเองนะครับในการตัดสินใจในการเข้าเทรดด้วย ผมหวังว่า prompt เหล่านี้จะเป็นประโยชน์ให้กับการเดินทางในโลกไฟแนนซ์ของทุกคนนะครับ เชื่อว่าการเทรดแบบนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนประหยัดเวลา แล้วก็นึกภาพออกได้ครับว่าในอนาคตของตัวเองเนี่ยจะมีโปรเจกต์อะไรเกิดขึ้นได้บ้าง หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์เนาะ แล้วก็ถ้ามันประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe ให้พวกผมด้วยสำหรับวันนี้ผมฟิลจากช่อง Sharing Trade School คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ